Help me ช่วยฉันด้วย ฉันนั้นโดนจับเข้าแล้ว แต่ฉันก็เคยทำอะไรผิด แต่ฉันก็ทำสมัครงานก็ตาม แต่ฉันก็ไม่เคยที่ฉันจะทำแบบนี้เลย เพราะทั้งชีวิตนี้มันช่างโหดร้ายเหลือเกิน ฉันต้องกู้หนี้นอกระบบ ไม่ได้กู้ผ่านธนาคาร แล้วต่อไปฉันนั้นจะโดนอะไร Help me please ช่วยฉัน ฉันก็ไม่อยากที่ฉันจะทำแบบนี้ก็ตาม ถึงฉันจะเคยมีความสุขมาก่อน แต่ฉันเหมือนฉันจะแค่มีความสุขในเปลือกนอก แค่ข้างในจริง แต่ข้างในฉันไม่รู้สึกมีความสุข แต่เสื้อของฉันมีความสุขตอนที่ฉันนั้นโดนจับเข้าที่ไหนก็ไม่รู้ เพราะมันมืดสนิท มีแค่ไฟดวงเดียวที่ฉันนั้นได้เห็นมัน ฉันไปกู้หนี้นอกระบบ แต่ฉันก็ไม่เคยที่ฉันต้องการเงินมาก แต่ฉันได้ผลตอบแทนที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ ไปกู้หนี้นอกระบบโดนทำร้าย แต่ฉันโดนทำร้ายหรือเปล่า แต่ไม่รู้ เพราะฉันยังไม่มีรอยแผลเลยสักครั้งหนึ่ง เพราะฉันไม่เคยมีรอยแผลของฉันเลยสักครั้ง Help me please ช่วยฉันหน่อย กะเธอที่คิดถึงฉันหน่อย เพราะฉันต้องการเงินเพื่อให้บริษัทฉันอยู่รอด แต่ได้ผลตอบแทนอย่างนี้ ฉันก็ไม่อยากจะคาดคิดว่าใครจะฆ่าฉันตอนไหนหรือเปล่า แต่ฉันก็ขอร้องว่าช่วงชีวิตนี้ อย่าให้มีคนกู้หนี้นอกระบบ ไม่อย่างนั้นฉันก็อาจจะตายก็ได้ Help me please ช่วยฉันหน่อย ว่าฉันไปกู้หนี้นอกระบบมา เพื่อให้บริษัทตัวเองดูยอดเข้าไว้ตามนั้น แต่ฉันโดนจับอย่างนี้แต่ฉันก็ไม่เคยที่ฉันจะมีความสุข ขอลาก่อน บ๊ายบาย R I P.